อ๋อ นี่ครับ ตัวละครชื่อว่า เด็ดเด็ดเด็ด เออ เออนี่สอง รถไฟตา อันนี้เองนะครับ แขนเลย นี่สีดำนี่ สปาเลยนะ เฮ้ย สปาดิอะไรไป วอลลี่ วอลลี่ เร็ว เพื่อครับ เงาควันไลท์แล้วก็แฟลชไลท์ครับ ห่างจากเมืองไม่กี่ไมล์เอง ไม่มีแมป มาคาร์ลอฟ เก็บกระปุ่มมาดูของวะ เอ้ยเกิดเกิดก็จริง นี่กดปุ่มมาดูของ กดปุ่มที่อะไรดูของวะ อ๋อกด G แล้วโอเค ว่ามี ต้องไปเมืองหาเมืองก่อนนะครับก็ ชิบหายแล้วแบบชิบหายครับ เริ่มลดแล้วชิปแล้ว แล้วไหนว่าเมืองอ่ะอ๋อทางนี้ครับ ทะเลท้ายมันเนี่ย หาแล้ว วิ่งก่อน ที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ย น่าเบื่อมากเลยอ่ะ อืม โคตรแย่อ่ะ เฮ้ยเห็นเมืองแล้วครับ ก็จะมีซอมบี้แถวนั้นนะครับเนี่ย โอ้ผ่านมาสองนาทีเจอเมืองอยู่เมืองเดียวบ้าไปแล้ว อ่ะสักแปดนาทีนะครับเจอซอมบี้ตัวหนึ่งแล้วครับตัวแรกของโลกนะครับตัวแรกของชาติ ตอนนี้นะครับมีผู้เล่นระดับบัณฑิตอยู่สองคนนะคือ ฟาแล้วก็กรูซนะเอ้ยไม่กรูซสิฟาแล้วก็กราฟนะเคยเล่นนะ โหระดับบัณฑิตนะครับเนี่ย ฆ่าทุกคนเลยตอนนั้นเล่นกรุ๊ปตั้งสี่ห้าคน ผมจะฆ่าตัวตัวเดียวมันยังฆ่าผมเรียบเลย เฮ้ยเจอปืนเว้ยใช่ไหม เฮ้ย เออหนึ่งเวิร์ดเวิร์ด น่าโอเคเลย อีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ย จะตาย นี่คอมพาร์ตสามีสามี จี๊บ อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยโอ้แม่เจ้าเจออะไรเนี่ย อืมโอเค อืม โอ้เจอ เออช็อตกัน อืม ไม่ของเยอะมากนะ เจอตัวเลย ใครตายที่โชคดีมากเอ้ยใครเห็นผมตายที่โชคดีมากเลยนะ ตอนนี้กำลังจะว่ากำลังจะ หนึ่งนัดสองนัดตายเออ จะมืดแล้วใช่ไหมครับนี่ มันต้องมีของในแถวนี้ ของแม็กเลฟนะฮะ ยังไงก็ปืนใช่ไหม ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มหน่วยนะหรือมาคาร์ลอปปะ ไม่ใช่โอเค เราไปผ่านพังคู่กันนะครับ เรื่องก็เริ่มหิวแล้วนะครับ เมื่อคืนตัวมาย่างของกินกัน อ่าไหนปืนจะหมดละ มีอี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 โอ้โหไม่อีเยอะวะมีแค่ดิ้งอันเดียว จะหาน้ำด่วนๆเรื่องอะไรของมันวะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเริ่มไม่เจออะไรแล้วนะ เริ่มมืดแล้วนะครับ โอเคครับ ถึงหมู่บ้านเกียร์สีม่วงอยู่ด้านหน้าหมู่บ้านเลย กำลังไปทางด้าน เหนือนะครับ เฮ้ยมีคนโดนฆ่านะคุณ บัณฑิตโดนฆ่าไปเรียบร้อยนะครับ อืมของน่าจะเยอะนะครับบัณฑิต หาช็อตกันได้แล้วผมก็สบายแล้ว แย่แล้ว แย่แล้วครับ โอ้เริ่มเริ่มตายแล้วครับ ไฟครับไปไฟ เจอคนครับ ของต้องเยอะแน่นอนครับ เข้าบ้านผมครับ ไปชนกันครับ แม่เจ้าครับ อืม อันนี้ฮะ อะไรเนี่ย อันทาเวล เจอปืนแล้วครับหนึ่งกระบอกครับโอเค อ้าวแบตหมดแล้ว เราสำรวจในบ้านก่อน อ่าอันนี้ก็หลับไปนะครับ โอเคครับเอ่อตอนนี้ผมจะขอตัดคลิปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจนผมนั้นตื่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 น